สวัสดีจ๊ะ <laughs> สวัสดีจ๊ะ สวัสดีจ๊ะ สวัสดีจ้า วันนี้สวัสดีก่อนมาเลยเพื่อนๆเดี๋ยวขยับก่อนขยับขยับ อึบอุ๊ยเห็นนะเราไม่ เมื่อกี้ก็ดีเลยอันนี้นะจ๊ะ มาเดี๋ยววันนี้ป้าอ้อยจะพาเพื่อนๆ เมื่อเช้าเมื่อวานบางทีก็อาจจะตอบข้อความหรือสรุป สรุปตัวเลขให้พี่ป้านาอาช้าไปหน่อยนะจ๊ะโอ้โห ไปห้าหม้อ <laughs> ไปฟังพ่นจะสบายไม่เป็นไรเลยดีหมดดีเยี่ยม เลือดดี ตับดีไตดีความดันดีแล้วก็อะไรวะ ไขมันดีจะสบายบื้อนี่บอกแล้วอยู่ใน สภาพแวดล้อมที่ดีก็ดีวันนี้ป้าอ้อยจะพาเพื่อนๆมาดูบอนซี่ของป้าอ้อยนะเริ่มจากต้นที่หนึ่งวันนี้พามาเปรียบเทียบไม่ใช่เปรียบเทียบหรอกพามาอัปเดต แต่ละเรื่องแต่ละอย่างเราก็ทำบอนซี่เราต้องคุยถึงเรื่องบอนซี่เนาะ อันนี้ต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่งคือป้าอ้อยได้มาในนามหลวงปู่ทิมเพื่อนๆเนี่ย อันนี้คือชิ้นผ้าที่ป้าอ้อยเคยทำให้เพื่อนๆดูใช่ปะนี่ผ้าเองกับมือที่ที่เริ่มตั้งแต่ชิ้นผ้าเลยพอขึ้นมาเท่าไหร่ที่ว่าขึ้นออกมามันแดงแป๊ะๆแล้วพอมาเลี้ยงไร้แดดพอแก้ขึ้นนี่มีด่างมีด่างหนึ่งใบนี่เห็นปะจ๊ะนี่ด่างนี่ป้าอ้อยไม่รู้ซี่อะไรแต่ตอนที่มันนั่นน่ะมันเคี้ยวนะจ๊ะเพื่อนๆมันเคี้ยวเคี้ยวอื้อๆเลยมันพอผ้ามามันเป็นซี่แบบเนี้ย นี่คือหลวงปู่ทิมนะจ๊ะเพื่อนๆได้มาในนามหลวงปู่ทิม อันเนี้ยป้าอ้อยจะเอามาค่ายพอค่ายได้แล้วเออของป้าอ้อยเองเอาป้าอ้อยก็จะเอามาค่ายเนี่ยเนี่ยก็อายุประมาณสี่เดือน สี่เดือนสามถึงสี่เดือนนะเริ่มกำลังจะสร้างหัวแล้วนะจ๊ะดูใบนี่โอ้โหนี่มีด่างด้วยนี่เห็นปะจ๊ะ อันนี้คือแม่ของเขาและจอมเพื่อนๆ เนี่ย สวยไหมเอ้ยสวยนะโอ้ยอีตอนที่ป้าอ้อยผ้าเนี่ยมันเคี้ยวๆมันใบเนี่ยเคี้ยวๆอื้อๆเนี่ย ไม่มีแดงๆเดืองๆอะไรหรอกอืมป้าอ้อยก็ผ้ามาเนี่ยก็เลยมาให้เพื่อนๆดูวันนี้นะจ๊ะนี่คือหลวงปู่ทิมอันนี้คือจอมเพื่อนๆอันนี้คือจอมเขาเลยไม่ ไม่ไม่ไอ้นี่เพราะว่ามันมีซ่องต้นซ่องหัวอันนี้คือจอมอันนี้คือจอมเพราะว่าป้าอ้อยก็จะไว้เก็บไว้ไม่ทำแม่พันธุ์หรอกก็เก็บไว้ไอ้นี้ <coughs> เอาไว้ดูเพื่อนๆเนี่ยเลี้ยงให้มันดูให้มันสวยให้ปลาดูราก เนี่ยเขาก็เดินดีแล้วนี่เรา ไม่ได้แช่น้ำนะจ๊ะรดน้ำเช้าเย็นปกติอันนี้คือใบไม้ออกมายังสวยเลยนี่เห็นปะ นี่คือจอมหลวงปู่ทิมอันนี้คือหลวงปู่ทิม ชิ้นผ้าที่เราผ้าผ้าจากจอมแล้วเราก็เลี้ยงมาเรื่อยๆเขาก็จะเกิดมาเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมอันนี้ป้าอ้อยเอามาค่าย วางไว้ตรงนี้ก่อน อันนี้ก็คือ บันดาลทรัพย์เนี่ยเพื่อนๆ บันดาลทรัพย์ตอนผ้าออกตอนที่ผ้านะใบเป็นสีน้ำตาลเพื่อนๆใบเป็นสีน้ำตาล สีน้ำตาลแล้วผ้าออกมามันก็เป็นใบสีแดงเราก็ไม่รู้ว่าแก้แล้วเขาจะเป็นใบสีอะไรนะจ๊ะแต่อันนี้อันนี้ยังไม่ได้เอามาค่าย อันนี้เอารออีกหน่อยนึง นี่ที่ป้าอ้อยเอามาทำให้เพื่อนๆดูเดี๋ยวอันนี้ตั้งไว้ข้างล่างก่อนเอามาเป็นแบบแต่หลวงปู่ทิมที่ค่ายได้เพราะว่าเขามีไล่ใบมันมีซ่องต้นไงอันนี้ป้าอ้อยฟังซ่องต้นก็เลยเอามามาค่าย เอามาค่ายให้มันไอ้นี่กัน อันนั้นคือบอนผ้าชิ้นเราก็จะเริ่มตั้งแต่เล็กๆเป็น baby baby อะไรไปอย่างเงี้ยเนาะก็จะค่อยๆเจริญเติบโตอันนี้บอนที่ฟังทางหัวเพื่อนๆ อันนี้น่าจะเป็นใกล้ใกล้ราชาวดีเนี่ย หัวแก้เห็นปะพอขึ้นออกมา หัวก็คือหัวที่ ที่สามสิบบาทอะสิบหัวสามร้อยรวมส่งอะนี่เราจะหัวไม่ถึงสามสิบเพราะไม่มีค่าส่งห้าสิบเนาะเท่ากับหัวละยี่สิบห้าบาทที่ป้าอ้อยขายไปเนี่ย ถ้าเกิดมันแก้เนี่ยมันขึ้นมามันก็สวยเนี่ยมันกัดซี่มาเลยจ้ะอันนี้คือใกล้ราชาวดีเนาะเนี่ยป้าอ้อยก็เอามาให้เพื่อนๆดู อันนี้คือม่วงจรัสสกุลอีโคกมันนอนรูโบเลย <laughs> ดูละ ไอ้โคกมันนอนเขาบอกอันนี้คือม่วงจรัสสกุลเพื่อนๆเนี่ยเขาออกมาต้นใหญ่เลยตอนแรกๆก็จะต้นเท่าๆตะเกียบน้อยๆนี่พอเขาเป็นหัวขึ้นมาก็เป็นรอดใหญ่ใหญ่ก็ตะเกียบน้อยหนึ่งเลยนี่คือม่วงจรัสสกุล อันนี้น่าจะเป็นไก่ ไก่พิรุณรัตน์ไก่เพชรพิรุณอะไรสักอย่างเพื่อนๆดูนี่ เห็นปะ มันอยู่ในในไอ้เดือนในนี้นานประมาณเดือนถึงสองเดือนพอมันโผล่มาดูลำต้นนี่ ใหญ่เบ้อเร่อเลยอันนี้คือบอนที่ป้าอ้อยเอาหัวไปลองฟัง ฟังไม่ใช่ลองฟังไว้แล้วป้าอ้อยไปใส่ทุ่งอะทุ่งแล้วผูกอบเนี่ยเพื่อนๆที่มันเคล็ดมันงอไม่ได้ไปดูคือมันเออนั่นแหละ มันก็งอไงทุ่งมันดันมัน ป้าอ้อยก็เลยมาให้ดูว่ามันโตกว่าแล้วก็เมื่อวันซืนที่ป้าอ้อยเอามาดูกระทั่งสิบนิ้วให้ป้าเพื่อนๆอันนั้นเพิ่งจะสูงสักประมาณคืบหนึ่ง อันนั้นคือไม่ได้อบอันนี้คืออบอบในทุ่งทุ่งกอบแก๊บมาแหละทุ่งกอบแก๊บเนี่ยเขาก็จะสู้แบบนี้แล้วก็ต้นอวบอ้วนเนี่ยตู้อบถ้ามันมีประโยชน์ไหมก็มีประโยชน์ดีจ้ะเนี่ยเขาก็จะเกิดออกมาสวยเลยอันนี้คือพวกนี้จะสวยเลยแล้วก็จะเป็นก้านเดียวก้านเดียวแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมาสร้างลูกสร้างล้านทีล่างอันไหนที่มีเขี้ยวเนี่ยอย่างอันนี้เขาก็จะสร้างลูกเขาขึ้นมา อันไหนไม่มีเขี้ยวต้นเขาก็จะใหญ่โดมาอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็จะมีแตกนอแตกอะไรออกมาเองเลี้ยงไปเรื่อยๆนะจ๊ะเนี่ยค่อยๆนี่ป้าอ้อยออกมาจากตู้จากทุ่งอบ ไม่ใช่ตู้หรอกทุ่งกอบเก็บแหละแต่ลูกยาวๆสูงๆ แล้วก็นี่ อันนี้คือน้ำตาทศกัณฐ์ มันหนักเพื่อนๆกระทั่งสิบนิ้วป้าอ้อยใส่ไว้กระทั่งสิบนิ้วป้าอ้อยเคยแบ่งปันเพื่อนๆไปแล้วน้ำตาทศกัณฐ์ แล้วป้าอ้อยเคยทำคลิป YouTube ไป ทำ YouTube ช็อตไปอันนั้นต้นนั้นคนละต้นอันนี้ต้นนี้ตอนนั้นที่ยังยังแก้ไม่จัดเลยต้นนั้นนะจะสวยกว่าจนเป็นใบซี่ข้าวยิกแล้วพอเลี้ยงมานะโอ้โหเกือบสองปีไม่เคยทำอะไรเลยแต่ต้นแค่สูง คืบกว่าๆเนาะเพราะว่าใหญ่เขาไม่เคยทำอะไรเลยดินก็แน่นอันนั้นแต่อันนี้ป้าอ้อยได้มาแล้วป้าอ้อยก็ ก็ตอนนั้นนะเพิ่งจะเนี่ยซี่แบบนี้แหละเพื่อนๆป้าอ้อยก็ซื้อมาอ้าวอย่าบอกนะว่านอน <laughs> นอนมาทำหลังเงี้ย จะเก็บก่อนนอนหรือยักย้ายตักแดนเนี่ยเพิ่งจะซี่แบบนี้ตอนนั้นที่ป้าอ้อยซื้อมายังไม่กล้าซี่เลยแล้วป้าอ้อยก็มามันยุบเพื่อนๆพอมายุบแล้วเนี่ยมันเกิดไหมป้าอ้อยจะให้ดูนี่ป้าอ้อยยกไม่ไหวหู้เพื่อนๆแล้วนี้ออกใบไม้นี่ผ่าลูกขึ้นมาอีกสองต้นจ้ะแล้วป้าอ้อยจะบอกว่านี่ลูกมีหู้ทั้งหมดนะเนี่ยลูกที่ขึ้นมาเนี่ยมีหู้ทั้งหมด นี่คือน้ำตาทศกัณฐ์ อันนี้คือบอนที่เรายุบ แล้วเราก็ไม่ทำอะไรเขาเลย ไม่รื้อหัวไม่อะไรเลยเขาจะเกิดมานี่เห็นไหมเขาจะมีนอกเขามีลูกด้วย แล้วก็ออกมาซี่สวยแบบนี้ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ ใครที่แบบว่าไม่อยากทำจำนวนเยอะ แต่ต้องการบอนสวยก็คือนั่นแหละที่หัวบอนของป้าอ้อยไปก็ปลูกแล้วก็ฟังแบบนั้นแหละจ้ะ แล้วเดี๋ยวเขาเกิดมาเนี่ยเขาก็จะเนี่ยระบายใหญ่มากเห็นไหม นี่พอให้ดูแต่ความเตี้ยกันเนี่ยเออปวดสู้ <laughs> ประมาณไม้บรรทัดหนึ่งเพื่อนๆนอกตู้นอกตู้นอกน้ำนอกทุกอย่างสามวันรดน้ำทีเพื่อนๆนี่คือออกมาเป็นแบบนี้เลย นี่คือน้ำตาทศกัณฐ์เนาะอยู่กระทั่งสิบนิ้ว ป้าอ้อยไม่ทำอะไรเขาเลยเนี่ยป้าอ้อยจะมีอยู่ประมาณ สามสิบสามสิบกระถางแล้วก็นางรักสดนางรักสดไม่ยุบแต่ใบเนี่ยใบเท่านี้เลยแล้วเด้งนู่นใหญ่ไปตั้งนู่นนู่นแล้วก็มี ซับทวีคูณอะไรเนาะเห็นปะ ทิ้งไว้อย่างเงี้ยเพื่อนๆเราจะได้ความสวยเนี่ยคือบอนซี่เนี่ยคือได้ครบปีแล้วเขาจะได้ความสวยเดี๋ยวเขาอาจจะมีดอกหรือมีอะไรเนี่ยป้าอ้อยจะเลี้ยงแบบเนี้ยอยู่ไล่ไปเรื่อยๆถ้ามามาจากไหนเอามาจากที่เลือดจากเพื่อนๆไม่เอฟเลยจ้ะพอ ค่ายไล่รอบแล้วไล่รอบแล้วเพื่อนๆไม่เอฟป้าอ้อยก็เลี้ยงไปเรื่อยๆพอเลี้ยงแล้วก็เปลี่ยนกระถางเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนกระถางมาค่ายอีกค่ายอีกไม่มีคนซื้อป้าอ้อยก็ใส่กระถางนี้แล้วป้าอ้อยก็เก็บข้าวเหลาไปเลยนี่คือหลักการที่ป้าอ้อยเลี้ยงไว้เนาะเลี้ยงไว้เดี๋ยวพอสวยป้าอ้อยก็มาค่ายแต่ต้นนี้ไม่ค่ายหรอก จะรอรอแงะนอเนี่ยเลี้ยงหน่อยๆก็ได้สองต้นแหละแล้วเนี่ยต้นลูกออกมาก็สวยเนี่ยกัดซี่มาเลยมีหู้มาครบหมดเลยนี่ทุกใบทุกต้นนี่นะจ๊ะ นี่คือน้ำตาทศกัณฐ์เพื่อนๆเป็นบอนเก้าห้ายักษ์ยังไม่มีอาละเสร็จเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง พาดูบอนซี่ที่ว่าเป็นแบบไหนแบบไหนแล้วใครมีหรือไม่มีอยากได้บอนซี่สวยแบบไหนทำแบบไหนก็ลองดูนะจ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพอจะค่ายบอนก็ห้าธาตุก่อน ผ้าชิ้นก็ได้จะแยกนอกก็ได้แล้วแต่จะเพื่อนๆแล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวก จะทำแบบไหน มา เดี๋ยวเรามาเริ่มค่ายบอนซี่กัน ป้าอ้อยก็ยังมีบอนซี่แบ่งปันเพื่อนๆเหมือนเดิมเหมือนทุกวัน ไม่ไม่ไอ้นี่นะจ๊ะใครสนใจ จะสร้างบอนซี่ป้าอ้อยก็สร้างได้เลยตูนจะบีบ ไอ้นี้นะจ๊ะต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งมีนามว่าชินนะบัญชรเพื่อนๆ ชินนะบัญชรหน้านี้ป้าอ้อยจะบอกว่าชินนะบัญชรเนี่ยเป็นบอนที่สวยนะจ๊ะบอนหน้าสะสมแล้วยิ่งแก่ยิ่งสวยจ้ะต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยบาทชินนะบัญชรแก่แล้วเนาะ แก่แล้ว กัดซี่สวยแล้ว หน้าชัดจะไม่ต้องห่วง ชินนะบัญชรป้าอ้อยข้อที่สองร้อยบาท ใส่แม่พันธุ์แล้วเพื่อนๆเพื่อนๆเอาไปตั้งเป็นใส่แม่พันธุ์ได้เลยชินนะบัญชรนี่ป้าอ้อยให้ดูนี่ดูดูให้ทั่วเลยนะจ๊ะ ชินนะบัญชรสองร้อยบาท บอนชินบัญชรอะไรเนี่ยสะสมไปเถอะเพื่อนๆไม่ รับรองสวย ไม่มีวัน ไอ้นี้อันนี้คือนินละเอกหรือเจ้าพญายมราชเนาะนินละเอกสมัยก่อนนะสมัยนี้ไม่ใช่หน้านี้แล้วนะนินละเอกแต่ถ้าเป็นเจ้าพญายมราชนะใช่ ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นินละเอกหรือเจ้าพญายมราชนั่นแหละนี่เนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะนี่ หน้าโบราณ ต่อไปม่วงมงคล ม่วงมงคลต้นนี้ใส่แม่พันธุ์ดูต้นก่อนหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้ะม่วงมงคล หนึ่งร้อยแปดสิบ ต่อไปอุ้ยอันนี้บอนบอนห้ายักษ์ยายเอามาค่าย อันนี้มาแก้วเพื่อนๆป้าอ้อยจะบอกมาแก้วพอแก้ไปใบเขาจะเป็นซี่แดงซี่เขี้ยวกระดูกชัดเป็นบอนเก้านะจ๊ะห้ายักษ์นะ มาแก้วเนี่ยตอนนี้ป้าอ้อยก็ว่าจะเลี้ยงให้แก้มีซ่องต้นยายยกมาแล้วต้นหนึ่งอ่ะให้ดูอันนี้ใส่แม่พันธุ์แล้วเพื่อนๆ ใส่แม่พันธุ์มีหัวเดี๋ยวเขาจะกัดเป็นซี่ กระดูกก็จะเป็นซี่แดง ซี่เขี้ยวเขี้ยวแดงแดง นั่นแหละอืมบอกไม่ถูกแต่สวยเพื่อนๆมาแก้วเป็นบอนที่ห้ายักษ์ บอนน่าสะสมอยู่นะจ๊ะไม่ไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะจะมีเท่าไหร่มาแก้วป้าอ้อยข้อที่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้ะมาแก้ว ใครยังไม่มีเอาไปสะสมนะจ๊ะมาแก้วอืมบอนสวยนะบอนสวยบอกได้เลยว่าบอนสวยบอนเก้า อันนี้อินทระลังสั้นเพื่อนๆอยู่ตับประตู ประตูอินทระลังสั้นเพื่อนๆบอนเก้าพอแก้ไปมันจะมีหู้นะไอ้อินทระลังสั้นเนี่ยถ้าจำไม่ผิดต้นนี้ซ่องร้อยบาทจ้ะ อินทระลังสั้น ต่อไปอันนี้พี่เสือสมุทรเพื่อนๆ พี่เสือสมุทรต้นนี้ไม่ใช่ต้นมีซ่องต้นซ่องต้นนี้ป้าอ้อยข้อหนึ่งร้อยแปดสิบบาท พี่เสือสมุทรซ่องต้นหนึ่งร้อยแปดสิบบาทและใส่แม่พันธุ์ด้วยเพื่อนๆนี่เห็นไหมเอาไปตั้งแม่ได้เลย มีหัวแล้วพี่เสือสมุทรเริ่มมีหัวแล้ว ต่อไป พรพระล่วงเพื่อนๆ พรพระล่วงต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยห้าสิบบาทเพื่อนๆ พรพระล่วงซ่องร้อยห้าสิบบาทพรพระล่วงเป็นบอนใบซ้วย บอนซ้วยเลยแหละพรพระล่วงเนี่ยเพื่อนๆแล้วบอนเก้าห้ายักษ์ เลี้ยงยาก ซ่องร้อยห้าสิบบาทเลี้ยงยากไม่ถึงเลี้ยงไม่ค่อยโตแต่ก็ ใครชอบบอนพุ่มเตี้ยก็คือเลี้ยงได้เลยบอนพรพระล่วงนี่พุ่มเขาจะเตี้ยๆแบบนี้นะจ๊ะ ซ่องร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ใบใหญ่ใบหน้า ใบเงาวับนั่นแหละแบบนั้นเลย อันนี้คือพระทั่งสำจั้งต้นสุดท้ายแล้วนะไม่มีแล้วนะพระทั่งสำจั้งต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยห้าสิบบาท บอนเก้านาสะสมไม่มี ไม่มีที่ใด พระทั่งสำจั้ง สองร้อยห้าสิบต้นสุดท้ายแล้วนะจ๊ะไม่มีแล้วเนาะ สองร้อยห้าสิบจ้ะ นี่เอาไปสะสมได้อยู่ตับจีนถ้าเกิดใครจะอยากได้ซูมาอี้ก็รอผ้าไม่รู้จะขึ้นมา <laughs> รอปีนะซูมาอี้เล่าปีเล่าปียังไม่ได้แยกเลยมีอยู่ อ่ะต่อไปอันนี้ก็คืออะไรนะที่ป้าอ้อยบอกลุงปูทีมเขาป้าอ้อยเองมีซ่องต้นอันนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท เพราะมีซ่องต้นนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า ข้อหนึ่งร้อยยี่สิบบาทให้ดูทั้งแม่ให้ดูทั้งตั้งแต่เกิดตั้งแต่ผ้าเลยนะเพื่อนๆใครที่จะเอา ลุงปูทิมป้าอ้อยนี่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท เพื่อนๆก็เห็นว่าเออรูปร่างเขาเป็นแบบนี้มีซ่องต้นนะจ๊ะเท่ากับต้นละหกสิบบาทเอ๊ะหนึ่งร้อยยี่สิบเพื่อนๆอุดหนุนป้าอ้อยนี่ ฝีมือป้าอ้อยเอง อ้าวใครที่จะเอาพลักนี่ยังอยู่อันนี้มันมีซ่องต้น ไม่รู้ว่ามันยุบแล้วมันโผล่ขึ้นมาไหมหรือไงนี่แหละพลักมันล่งอยู่จะซ่องต้นเพื่อนๆอ๋อห้องใหญ่เลย
ของยาย เออขายด้วย
อ้าว พ่อให้เอาไว้ทำพันธุ์แล้วข้างนู้นล่ะ ไม่ต้องทำพันธุ์อ่ะค่ายแดกหมดเลย พลักเพื่อนๆข้างยายป้าอ้อยก็ว่ารูปร่างแบบแปลกๆมีซ่องต้น พลักซ่องต้นนี้อ่าข้อที่ซ่องร้อยบาทมันมีซ่องต้นต้นละร้อยเออตัวนี้แหละข้องใหญ่ก็จะรูปร่างอย่างนี้แหละเพื่อนๆเลี้ยงไม่โต ไม่รู้หัวนะพอข้องใหญ่แต่ข้อซ่องร้อย ป้าอ้อยก็เอ๊ะข้องป้าอ้อย นี่พลักเพื่อนๆ เนี่ยยายเลี้ยงบ่อไม่โตหรอกเท่านี้แหละแต่หัวป้าอ้อยเคยลืมเขาหัวใหญ่นะแต่อันนี้ไม่รู้นะจ๊ะพลักแต่ซี่นี่โหเปรต ของเขาที่เลี้ยงซี่จัดจาน อันนี้อะไรนะกาบ วาลีกุญชรเพื่อนๆวาลีกุญชรเลื่อยหนึ่งต้นต้นวันนั้นไปแล้วอันนี้มาใหม่ วาลีกุญชรต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยบาทจ้ะ วาลีกุญชรบอนกาบใครที่จะสะสมบอนกาบ เอาไปสะสมได้เลยซ่องร้อยบาท วาลีกุญชร นี่เพื่อนๆเห็นใบไม้ไหมงิกมานี่ไม่ใช่เป็นอะไรนะจ๊ะใบไม้เขาจะกำลังกำลังบานกำลังเกิด ต่อไปอันนี้อันนี้ก็เป็นบอนเก้าเอ๊ะยูตับ ยูตับ อะไรวะ ชื่อสุวรรณภูมิเพื่อนๆนี่ พอแก้แล้วจะเป็นใบซี่แดงแป๊ดนี่ทรงใบรูปหัวใจนะจ๊ะสุวรรณภูมิเพื่อนๆสุวรรณภูมิ ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่สุวรรณภูมิให้ดูให้ดูรากอุ้ยมันมีหัวนะเพื่อนๆให้ดูรากก่อนสุวรรณภูมิหนึ่งร้อยห้าสิบบาท มีต้นแม่อยู่นะเดี๋ยวป้าอ้อยให้ดูต้นแม่ก่อน ใจเย็น เนี่ย อันนี้คือต้นแม่ ต้นแม่สุวรรณภูมิจ้ะ เห็นปะ นี่กำลังแทงรอดไม้เนี่ย เห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหมนี่คือต้นแม่นะจ๊ะ สุวรรณภูมิเนาะ อันนี้เอาไว้แยกนอกค่าย เนี่ย ต้นนี้ใครจะรับอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท สุวรรณภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ สุวรรณภูมินี่ เอาไปสะสมกัน บอกแล้วบอนสวย ใบเงาเงาใหญ่ๆนั่นน่ะ พอแก้แล้ว ก็บอกแล้วบอนที่ต้องเลี้ยงให้แก้จ้ะ ไม่แก้ไม่สวย มาอยู่ต้นเนี่ย คือย่านน้องกูมาจริง เขื่อนป่าซักเพื่อนๆ ป่าซักชลสิก หนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้ะ เขื่อนป่าซัก เขื่อนป่าซัก หนึ่งร้อยแปดสิบบาท
คือข้าวสารดอก ต้มเดียวอย่างเดียวก็ เย็น ไม่บอกว่าข้าวสารกำลังกิน
อันนี้
ยายมีต้มไอ้นั้นแล้วก็มีไข่ต้ม
อันนี้ชื่ออะไรอ่ะ
ไปหน้าก็ไม่ต้องทำกันต้มก็มีซื้อข้าวโพดทอง
อันนี้จะเป็น
ก็ไม่กินต้ม
พระราม
เพราะว่า
ยายยกมาจากไหนเนี่ย
อะไรล่ะ
เนี่ย ป้ายชื่อไปไหนอ่ะ
ไม่มีไปชื่ออันนั้นนะลองฟัง มันมีหู้นะ
มันมีหู้ อันนี้น่าจะเป็นพระรามเพื่อนๆ ไม่ค่าย
เออเออเพราะว่าแม่มาจากใต้นั้นแหละ
ยายค่ายหมดอ่ะเพื่อนๆ เป็นโรคเลย อันเนี้ย อันเนี้ยมันเป็นบอนเก้าเพื่อนๆ แต่ป้าอ้อยจำชื่อไม่ได้ ถึงแต่ป้าอ้อยถึงแต่บอกเคียนลูกไม้เนี่ย มีลูกออกมาเนี่ย ที่ใบมันจะกลายเป็นซี่ขาวๆนะป้าอ้อยมีนะ มีมาซ่องต้นเห็นปะเพื่อนๆเนี่ย ดูให้ดีเดี๋ยวมีหูเปล่าวะ หูก็ไม่มี มันจะคล้ายๆบอนซี่ผู้ใหญ่โชดนะเพื่อนๆ แต้มรู้อะไร นั่นแหละเคี่ยนเป็นลูกไม้นะ เนี่ย ให้ดูลูก มีลูกใส่แม่พันธุ์นะจ๊ะ อันนี้ อันนี้ลูกไม้ ป้าอ้อยเคี่ยนเป็นลูกไม้เนาะเพื่อนๆ ลูกไม้อันนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยบาท จำชื่อไม่ได้บอกลูกไม้หมดละไปห้าเอา <laughs> บางทีแบบป้ายมัน แม่ขาเข้ามา ไอ้นี้ซ่องร้อยบาทจ้ะ เพราะว่า บางทีอะเขาบอกชื่อมาแล้วป้าอ้อยก็ซื้อแล้วก็เดินไปแม่ขาบางคนเขาไม่ปักป้ายให้ป้าอ้อยก็เลยไม่รู้ต้องร้อยบาทจ้ะเพราะโดยมากป้าอ้อยจะเอาแต่บอลมีชื่อมา อันนี้งาวกวนอูใส่แม่พันธุ์เพื่อนๆงาวกวดไม่ค่ายอะ หงาวกวนอูก็จะหมดอยู่แหละค่ายหมด อันนี้ไอ้นี่อะไรว่า พระโมคคัลลานะเพื่อนๆพระโมคคัลลานะใส่แม่พันธุ์ต้นใหญ่สูงสูงเนี่ยซ่องฟุตเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยก็นั่งดูเนี่ยให้ดู นี่เห็นปะพระโมคคัลลานะต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยห้าสิบบาท ใส่แม่พันธุ์เป็นบอนยูตับพุทธประวัติจะ พระโมคคัลลา สองร้อยห้าสิบบาท นี่ใส่แม่พันธุ์ใส่ใหญ่ อันนี้คือนาแข้งเขานะจ๊ะไม่ใช่ใบอ่อนใบอะไรนะนี่นี่ก็คือนาแข้งนะจ๊ะนี่นาแข้งยังไม่รุดนะจ๊ะไม่ใช่ใบนะนี่คือนาแข้งนะจ๊ะ นาแข้งของเข้าพระโมคคัลลาจะใส่ตั้งแม่ ไม่ใช่ตั้งแม่ใส่แม่พันธุ์เลยบอลมีหัวแล้ว อันนี้คือสุพรรณหงส์เพื่อนๆมีซ้ำต้นในหนึ่งกระถางเข้าน่าจะรวมกอมา เพื่อนๆสุพรรณหงส์กอนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยห้าสิบบาทมีซ้ำต้นเพื่อนๆสุพรรณหงส์สองร้อยห้าสิบบาท สุพรรณหงส์ราคายังแพงอยู่นะจ๊ะ สองร้อยห้าสิบบาทนี่ ต้นไม่ถึงร้อยมีสามต้น นี่เพื่อนๆเขาน่าจะรวมกอมาแต่ให้ดูกัดซี่แล้วเริ่มกัดซี่แล้วนะจ๊ะนี่เห็นไหมจ๊ะสองร้อยห้าสิบบาท ต่อไป เนี่ยอันนี้บอนเก้าบอนเก้าเทๆบอนเก้าบอนจริงเนี่ยแต่ไม่ทราบชื่อ กัดซี่มันซี่เลือดเลยนะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ยไม่ทราบชื่อให้ดูเอาบอนเก้า ต้นนี้ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยบาทบอนเก้า
มันมีชื่อแต่มัน
อืมใส่แม่พันธุ์
ชื่อมันลบ
ไม่อันเนี้ยไม่มีชื่อต้นเนี้ยแต่ต้นนั้นนะมีชื่อต้นนี้เขาเอามาจากบ้านคนแก่ๆนะเขาก็ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร เขาเลี้ยงมานมมานานแล้วเนาะเขาก็ให้มันช่วยเขาก็เอามาทำพันธุ์และพ่อค้าแม่ค้านะอันนี้เราไม่ว่ากัน แล้วก็ กระทั่งสุดท้ายง้าวกวนอู ง้าวกวนอูกระทั่งสิบนิ้ว ให้ดู
สองปี
นี่อายุสองปีแถม ไม่รู้ว่า เนี่ยอมพระพาหรือเข้าเฝ้าเนี่ยน่าจะเป็นลิงเนี่ย มันมาด้วยหนึ่งต้นเพื่อนๆกระทั่งนี้ ใครจะรับรวมส่งที่สี่ร้อยห้าสิบบาท มันหนักเพื่อนๆสี่ร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะจ๊ะรวมส่งเนาะค่าส่งก็หนึ่งร้อยแหละเพื่อนๆจ้า
ว้าว
ง้าวกวนอู สี่ร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะราคารวมส่ง สี่ห้าศูนย์ รวมส่งนี่เขียนไว้เรียบร้อย
เดี๋ยวไปไถนาให้แม่ก่อน
นี่นะจ๊ะ เอาละจ๊ะสุดท้ายนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวของบอนซี่บอนซี่ที่ ผ่าชิ้นนี่ลักษณะบอนซี่ที่ผ่าชิ้นเขาก็เกิดออกมามีลูกมีเต้า มีแม่แม่ที่เอาเป็นจอมใช่ไหมที่เป็นจอมเราล้มจอมเนี่ยจอมออกมาก็ยังสวยยิ่งแก่ยิ่งสวยอันนี้เราก็เลี้ยงเป็นบอนสวยงามไปได้เลยนะจ๊ะ เราไม่ต้องเอาเข้ามาทำไอ้นี่แล้วแม่พันธุ์ แต่อันนี้บอนซี่ใช่ไหมถ้าเราเลี้ยงแล้วเรายุบหล่อข้าวโพดเนี่ยเข้ากับซ้วยเข้าก็จะเกิดใบไหม้มาแบบนี้ แก้แบบนี้เราก็อาศัยแงะรู้เขาเอาอยู่แบบนี้ก็ได้ป้าอ้อยขี้เกียจ <laughs> ยิบไอ้น้ำตาทศกัณฐ์มันยุ่ไก่เพื่อนๆเออแล้วบอนซี่ที่ฟังทั้งหัวเราไม่เอาไปผ้าใช่ไหมเข้าขึ้นมาเขาก็จะกัดซี่ซ้วยมาเลยเนี่ยเพราะเราไม่ไม่ไม่ได้ไปผ้าหัวผ้าฉิงเข้าเมื่อเข้าก็ไม่ต้องเริ่มใหม่ เข้าก็จะสะสมอาหารแล้วซี่เขาก็จะชัดขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อนๆใบก็จะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเพราะมีมีลูกค้า คอมเมนต์ถามป้าอ้อยว่าเลี้ยงยังไงให้ใบใหญ่ต้นใหญ่ เลี้ยงไปเรื่อยๆเลยจ้ะต้นไหนเขาไม่เอาก็เลี้ยงไปเรื่อยๆก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมมันใหญ่ แต่สังเกตอยู่อย่างบอนเก้าอ่ะถ้าเอาไปวางรวมกันเพื่อนๆมันแข่งกันสู้นู่นป้าอ้อยไปวางลุง ลุงปูชิวปกติจะเป็นบอนแบบฟอร์มเขาเรียกอะไรฟอร์ม compact ใช่ไหมนู่นเอาไปอยู่กับไอ้พวกนู้นสู้ตามเขาเลยนะจ๊ะ <laughs> ลุงลุงปูชิว ยาวบลืดเลยอือสังเกตว่าถ้าไปไว้รวมกันเมื่อเขาจะสู้แข่งกันอ่ะมันจะห้าแซงนึกไงไม่รู้ป้าอ้อยก็ไม่รู้หรอกแต่ต้นไหนป้าอ้อยก็ไม่ได้ขัดหรอกต้นไหนที่แบบ เพื่อนๆไม่นั้นป้าอ้อยก็เลี้ยงอะเลี้ยงไปเรื่อยๆก็เปลี่ยนกระถางไปเรื่อยๆมันก็ใหญ่เองนี่แหละจ้ะเมื่อกับน้ำตาทศกัณฐ์เห็นปะค่ายมันได้ป้าอ้อยไปเลี้ยงพอพอเขาอยู่ก็ออกมาใบเขาก็ใหญ่ขึ้นพอแทงรอดไหม้มาใบเขาก็ใหญ่ไปอีกต้นเขาก็อ้วบไปอีกอืมไม่รู้จะ สุดท้ายนี้ป้าอ้อยฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยนะจ๊ะขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกคนเนาะที่สนับสนุน คอยอุดหนุนบอนซี่ป้าอ้อยตลอดมาป้าอ้อยดีใจนะจ๊ะบอนซี่ของป้าอ้อยมีคน F มาแล้วก็กลับมา F อีกกลับมาซื้ออีก มันก็ทำให้ป้าอ้อยมั่นใจว่าแสดงว่าบอนซี่ของป้าอ้อยก็อาจจะมีคุณภาพที่ดีไม่งั้นเนาะคนที่ซื้อแล้วกลับมาซื้ออีกมันก็สร้างความมั่นใจให้ป้าอ้อยว่าเออของป้าอ้อยก็ดีอะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยมีแรงมีแรงที่จะทำต่อสู้ต่อแล้วก็จะห้าบอนสวยๆนั่นแหละเอามาแบ่งปันเพื่อนๆตลอดไปเลยจ้ะวันนี้ป้าอ้อยขอให้เพื่อนๆทุกคนจงโชคดีมีความสุขคิดอะไรขอให้สมปรารถนานะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีจ้า